สวัสดีครับ ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาคู่ไหนมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ชมได้เชียร์กันนะครับ ก็เลยลองเข้ามาเลือกๆดูแล้วผมแล้วก็เจอคู่ที่น่าสนใจหนึ่งคู่เป็นบอลอ่าออสเตรียครับรอบคัดเลือกนะครับ คู่ระหว่าง เมลเบิร์นไนท์ผมจะเจอกับ เยราวิลนะครับ เอฟ ซี นะครับบางคู่จะแข่งขันในเวลา สี่โมงครึ่งของบ้านเรานะครับ แต่เวลาในนี้มันจะเร็วกว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ คู่นี้ทำไมผมถึงหยิบยกขึ้นมานะครับผมดูจากในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับ คือแฮนดิแคปมันเปิดมาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ถ้าฝั่งของเมลเบิร์นไนท์นะครับ โปรแกรมในเกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยอ่า head to head ที่ผ่านมานะครับ เกมล่าสุด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะอ่ากรีนมาได้นะผมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ผมว่าภาพรวมแล้วนะมันก็ถือยังไม่ได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้กับเซาท์เมลเบิร์นที่ สองหนึ่ง แล้วก็มีเสมอกับ โอ๊คลีย์แคนนอนด้วยผมไปที่สองประตูต่อสองนะครับ เกมนี้เป็นบอลถ้วยครับแล้วก็ด้วยบอลมันเป็นคนละระดับกันก็เหมือนบอลมหาลัยเจอกับบอล จังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ คู่นี้นะครับที่เปิดมาผมว่ามันล่อตาล่อใจนักลงทุนมากเกินไปนะครับผมว่านะ คือถึงแม้ว่าทางฝั่งของเมลเบิร์นไนท์เนี่ย จะอยู่ในลีกที่อาจจะสูงกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะครับเพราะทางฝั่งของเยราวิลนะครับในเกมล่าสุดของพวกเขานะครับ เป็นการแพ้กับ บันยูเล่ซิตี้ไปที่ สามสอง แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีชนะทางฝั่งของนอร์ทซันชินมาได้ นะครับผมห้าประตูต่อสี่เนี่ยเป็นการจบเกมเสมอที่ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าต่อเวลาพิเศษเนี่ยพวกเขาชนะไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นนั่นเองก็มีการชนะอ่าสกายยูไนเต็ดไปด้วยที่ สี่ ประตูต่อสองนะครับ โดยรวมแล้วคู่นี้เนี่ย เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับแล้วผมว่า ผมให้เต็มที่อ่ะไม่เกินสามลูกนะครับต่อให้เมลเบิร์นไนท์ชนะนะ อาจจะจบ สามศูนย์ นะครับหรือจะเป็น สามหนึ่ง อะไรอะไรก็ว่าไปนะแต่จะให้สี่ลูกเลยเนี่ยผมว่ามันยากมากนะครับเพื่อนๆผมขอเลือกเชียร์ไปที่ อ่า เมลเบิร์นไนท์ดีกว่านะครับอันนี้สำหรับคู่แรกของผมในค่ำคืนนี้นะครับไม่รู้แล้วว่าจะเอาวิเคราะห์หรือจะเอาคู่ไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นคลิปเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะ หาให้อีกสักคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ คู่หนึ่งที่ผมชอบนะครับอ่าบอลห้าโมงตรงนะครับไปไหน อ่าเจอแล้วผม อ่าอุปไลแคนนอนนะครับ อ่าคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปต่อมาแพ้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแฮนดิแคปเปิดมาแบบโอ้โหสามลูกครึ่งควบสี่นะครับเพื่อนๆสามลูกครึ่งแล้วสามลูกควบสามลูกครึ่งสูงต่ำสูงสุดอยู่ที่ อ่าสี่ลูกครึ่งควบห้านะครับคือโอ้โหปะโถมันเปิดมาสูงเกินนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่า ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเนี่ยมันโอเคไหมกับการที่จะเปิดมาขนาดนี้นะครับ อ่าผมขอดูในเรื่องของ Head to Head ก่อนนะครับ Head to Head ในเกมล่าสุดของโอ๊คแคนนอนในบ้านโหดมากนะครับ ในเกมล่าสุดถล่มไปห้าประตูต่อหนึ่งเจอกับ ไฮเดลเบิร์นนะผมไฮเดลเบิร์กอะไรประมาณนี้ครับยูไนเต็ดนะครับถล่มไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะอ่า บันเดนนองนะครับผม ไปสองประตูต่อหนึ่งด้วยครับแต่ว่าเกมล่าสุดโหดมากถล่มไปสามศูนย์เพื่อนได้กดไปสามเม็ดนะครับ เกมนี้เป็นบอลถ้วยอีกแล้วนะครับแล้วก็ทางทีมเยือนเนี่ยเป็นบอลรองอย่างชัดเจนแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่สะดุดแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับแต่ว่าแพ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้บอลถ้วยนะครับแล้วก็ด้วยลีกมันค่อนข้างต่างกันแล้วก็ฟอร์มการเล่นดูดีกว่าด้วยนะครับถ้าเทียบกับคู่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าคู่นี้เนี่ยมันน่าเชียร์กว่าผมว่าสามลูกยืนพื้นนะครับ มีสี่ลูกแน่นอนสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ผมเลือกเชียร์ไปที่โอ๊กไลท์แคนนอนด้วยกันที่สามลูกครึ่งครบสี่หรือจะเป็นสามลูกครึ่งก็ได้น้ำ หนึ่งจุดแปดเจ็ดไม่ไม่เสียหายนะครับประมาณนี้ โอเคก็มาเอาแค่สองคู่พอในวันนี้ผมคลิปเดียวพอนะครับคู่แรกให้อยู่ที่ แมวเบิร์นไนท์นะครับให้เดิน ขอไปผมคู่แรกให้อยู่ที่เยราวิลนะครับ เอฟ ซี ที่สามครึ่งนะครับหนังล้นๆนะครับส่วนคู่ที่สองให้อยู่ที่โอ๊กไลท์แคนนอนนะครับต่อในบ้านเลยสามลูกครึ่งนะครับประมาณนี้สองคู่ผมในค่ำคืนนี้นะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มารับทรรศนะฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลเต็งนะครับผมก็ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ สวัสดีครับผม